สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทำนายทายทักนะคะ ทาง STARCHANNEL ค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีก็จะพบกับอาจารย์กุ้งยิปซียูเรเนียนะคะ อยากจะตรวจดวงชะตาอยากจะรู้นะคะว่าปีใหม่ไทยผ่านไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือเรื่องความรักนะคะ ความรักเนี่ยก็จะมีแหลกแตกต่างหลายประเด็นไปสำหรับคนโสดก็คงอยากจะหาคนรู้ใจหรือคนที่เรามองด้อมๆอยู่เนี่ยเขาสนใจเราไหมหรือเขาจะเป็นเนื้อคู่เราไหมนะคะส่วนคนที่มีคู่เราเอ๊ะช่วงนี้ฉันเป็นยังไงเนาะทะเลาะกับแฟนบ่อยมันมีโอกาสจะเลิกรากันหรือเปล่าหรือว่ามีดวงอะไรยังไงเข้ามาตรวจดวงชะตากันนะคะก็คุณสามารถที่จะรับชมรายการทำนายทายทักนะคะและรายการอื่นๆทาง Star ของ STARCHANNEL ได้นะที่ www.mv นะคะแล้วก็ STAR นะคะขีดกลางแล้วก็ bkk.com นะคะ MV star ขีดกลางแล้วก็ bkk.com นะคะสำหรับที่คุณรับชมทางโทรทัศน์นะคะไม่ค่อยชัดเจนคุณสามารถที่จะรับชมผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะก็สัญญาณจะชัดเจนแน่นอนนะคะแล้วก็คุณสามารถที่จะโทรเข้ามารายการนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบดวงชะตากันที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะคะที่เบอร์ 029363202 และ 029363203 นะทุกคำถามมีคำตอบบอกกติกากันเอาไว้ก่อนนะคะโทรเข้ามาติดปุ๊บ นะคะปิดเสียงทีวีนะคะแล้วฟังอาจารย์จากทางโทรศัพท์เท่านั้นนะคะถามคำถามที่อยากจะรู้ 1-2 คำถามเท่านั้นและถามแบบละเอียดเฉพาะเจาะจงนะคะอย่างเช่น อาจารย์คะอยากรู้เรื่องความรักในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโสดค่ะกำลังมองหาคนคนนี้ที่คิดอยู่เนี่ยจะใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณถามแบบละเอียดเนี่ยอาจารย์หยิบไพ่คำนวณดวงชะตาของคุณเนี่ยจะได้ตอบอย่างแม่นยำว่าเขาคิดอย่างไรอะไรยังไงกับคุณไม่ใช่ว่าหวานแหว่าความรักเป็นอย่างไรเพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งสาวดาวสาวเดือนในการตอบคำถามคุณจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดในการตอบในการดูดวงในครั้งนี้นะคะเพราะเวลาที่เราดูดวงผ่านทางหน้าจอเนี่ยขอรวดเร็วกระชับและฉับไวเพื่อคุณและคนอื่นๆที่โทรเข้ามาในรายการนะคะแจ้งกันเอาไว้ก่อนแต่ถ้าอยากจะรู้อะไรที่ลึกๆมากไปกว่านี้อยากจะรู้อะไรตรวจดวงชะตาว่าเป็นอย่างไรก็จดเบอร์ท้ายรายการนะคะสายแรกของเราวันนี้มาแล้วคุณพันนีจากชลบุรีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพันนีคะวันนี้จะสอบถามอาจารย์เรื่องอะไรคะ
เรื่องการเงินกับโชคลาภค่ะ
การเงินและโชคลาภใช่ไหม
ค่ะ
โอเคคุณพันนีเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันจันทร์11มิถุนาค่ะ
11 มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
คุณพันนีมีไพ่อยู่2กอง1กับ2ให้คุณพันนีเลือกให้อาจารย์ด้วยค่ะ
สองค่ะ
2นะคะช่วงนี้การเงินเป็นอย่างไรบ้างและโชคลาภมีบ้างไหมใช่ปะ
ค่ะ
แค่นี้เลยที่อยากรู้
ค่ะ
โอเคถามว่าโชคลาภมีนะคะมีนะงวดที่แล้วมีเฉียดเฉียดถูกๆอะไรบ้างไหมคะ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเสี่ยงดวงนะจากนี้ไปนะคะจากวันนี้ไปถึงงวดหน้าที่จะถึงนี้คุณมีโอกาสที่จะเสี่ยงดวงได้นะคะ
จ้ะ
เสี่ยงดวงในที่นี้เลขมาจากเลขคนตายเลขคนเขาเรียกว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือที่เราทำบุญให้นะคะเขาเรียกว่าให้ใช้เลขนี้ในการที่เราจะเสี่ยงดวงนะคะ
ค่ะ อืม
นะคุณพันนีเข้าใจปะ
เข้าใจค่ะ
นะคะแล้วถามว่าเรื่องการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจะมีคนเข้ามาหยิบยืมนะคะหรือว่าเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองแต่ถ้าเราเขาเรียกว่า สงบจิตสงบใจที่จะไม่ให้เนี่ยก็จะดีเข้าใจไหมคะ
อืมค่ะ
นะคะตอนนี้ถ้ามีคนมาหยิบยืมเรานะงดการช่วยเหลือจะดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามีโอกาสที่จะสูญหายสูญได้แต่ในดวงอาจารย์ดูจากคุณตอนนี้เขาเรียกว่ามันมีดวงที่คุณจะได้อะไรเข้ามาลอยๆฟลุกๆ1ถ้าไม่ใช่จากการเสี่ยงดวง2ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องเงินที่คิดว่ามันหลุดลอยไปมันมีโอกาสที่จะกลับคืนมาค่ะ
จะเป็นก้อนใหญ่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมันเป็นลักษณะเป็นเงินก้อนนะคะ
อืมจากผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
นะคะ ถ้าอาจารย์เห็นตรงนี้เป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อค่ะ
นะเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ตีให้2ประเด็นนะคะ1จากการเสี่ยงดวง2อะไรที่คิดว่ามันหลุดลอยไปละมีโอกาสที่จะย้อนกลับมานะ
แต่ได้นิดหน่อยแต่ได้ไม่หมดหรือเปล่าคะ
ถามว่าก็คือจะได้อะค่ะแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาถึงจะได้ก้อนใหญ่
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะ
จ้าโอเคโชคดีสวัสดีค่ะโอเคนะคะส่วนของคุณพันนีเนี่ยเตือนนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
สุขภาพร่างกายดูแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความดันแล้วก็ระบบเผาผลาญอาหารไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นกินอาหารต้องค่อนข้างเลือกนิดนึงไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดโรคเกิดอะไรต่างๆได้ค่อนข้างง่ายนะคะ โอเคเดี๋ยวถ้ามีสายสัญญาณก็สามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้นะคะ สายต่อมามาแล้วคุณนิดจากนครปฐมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนิดว่าอย่างไรคะ
อะไรนะคะ
จะสอบถามเรื่องอะไรดีคะ
จากเรื่องโชคลาภและการเดินทางค่ะ
โชคลาภและการเดินจะเดินทางไปไหน
เขาชวนไปตอนนี้โครงการคือว่าไปทอดผ้าป่าที่กาฬสินธุ์
จ้ะแล้ว แล้วยังไง
จะราบรื่นไหม
ราบรื่นหมายถึงว่าจะได้ไปหรืออะไรยังไงหรือว่ายังไงงง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคคุณนิดมีไพ่อยู่2กอง1กับ2ค่ะ ฮัลโหล
ค่ะ
1หรือ2คะ
สองค่ะ
2นะคะถามว่าการเดินทางในครั้งนี้นะคะถ้าจะไปกาฬสินธุ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไปทอดพระป่าเหรอ
ค่ะ
โอเค การเดินทางในครั้งนี้นะคะก็นิดนึงนะคะ อาจจะมีเหตุให้ตกอกตกใจระหว่างการเดินทาง เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เพราะว่าได้ไพ่ The Tower ขึ้นก็อาจจะเขาเรียกว่าอันนี้นะคะเขาบ่งบอกว่าเวลาการเดินทางเนี่ยอาจจะมีการล่าช้ากว่ากำหนดอาจจะมีเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้การเดินทางครั้งนั้นเนี่ยมัน ชะงักงันมันจะสะดุดมันจะติดขัดแต่สุดท้ายมันก็ผ่านพ้นไปได้เข้าใจใช่ไหมคะ
แต่ได้ไป
แต่ได้ไป ใจมันอยากไปอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารถที่คุณจะไปถึงกาฬสินธุ์เนี่ยเขาเรียกว่าระหว่างทางอาจจะมีเหตุแบบยางบงยางแบนอะไรอย่างเงี้ยทำให้การเดินทางครั้งนี้มันไปแบบล่าช้า
อืม อืม
เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
จ้ะอีกเรื่องนึงจะถามว่าอะไรนะคะ
เรื่องการเงินกันเมื่อไหร่จะดีขึ้นสักที
ถามว่าเรื่องการเงินในช่วงนี้ก็ยังไม่ดีนะถึงแม้ว่าเราคิดว่าไปทำบุญใหญ่แล้วมันน่าจะดีขึ้นนะแต่ว่าในช่วงเดือน กลางปีละกันให้ถึงมิถุนาในช่วงนี้การเงินยังเขาเรียกว่ามันมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะไม่เหลือเก็บสักเท่าไหร่แล้วอาการแบบเนี้ยมันจะไปถึงประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะคะเพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายอะไรต้องระวังค่อนข้างเยอะและที่สำคัญเนี่ยคิดจะ
อืม
หยิบยืมใครหรือว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครในช่วงนี้ค่อนข้างมืดแปดด้านเขาเรียกว่ารับปากเราว่าจะให้แล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็เหลวนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องควบคุมเรื่องการเงินให้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากสวัสดีจ้า โอเคนะคะถ้าอยากจะดวงแบบปุบปับฉับไวนะคะก็ดอกจัน494109กับอาจารย์นกได้เลยนะคะ ค่ะเบอร์นี้นี่เนาะเขาบ่งบอกว่าดวงของคุณเป็นอย่างไรจะแก้ไขแบบไหนอะไรยังไงนะดอกจัน494109นะคะ โอเคสายต่อมาค่ะคุณอ้อยจากกรุงเทพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอ้อยว่าอย่างไรคะ
จะถามว่า จะมีลาภก้อนโตไหมคะ
จะมีลาภก้อนโต อันนี้ลาภจากอะไรอะพี่
จากเสี่ยงอะค่ะ
จากการเสี่ยงก็คือจะเสี่ยงดวงว่างั้นเถอะ จะได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเค1หรือ2คะ
หนึ่งค่ะ
1นะคะอันนี้คือเสี่ยงหวยรวยเบอร์ว่างั้น
ใช่ค่ะ
โอเคมาเรามาดูกันนะคะในงวดหน้านี้เลยแล้วกันนะพี่นะเอาไวๆ
ค่ะ
นะคะ มีโอกาสค่ะพี่แต่ว่าเขาเรียกว่ามีโอกาสได้แต่ได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะทางที่ดีให้ซื้อเป็นลอตเตอรี่จะดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้ซื้อเป็นลอตเตอรี่ติดไว้นะคะมันมีโอกาสแล้วก็เลขเนี่ยคือถ้าพี่จะซื้อเนี่ยให้ซื้อกันนาทีสุดท้ายเช่นถ้าพี่จะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยซื้อวันที่หวยจะออก
อืมค่ะ
นะคะคือห้ามซื้อก่อนล่วงหน้าแบบ7วัน8วันเนี่ยไม่ได้ของพี่ต้องซื้อแบบนาทีสุดท้ายเช่นประมาณสัก9โมง10โมงอะไรอย่างเงี้ยลอตเตอรี่ไม่มีละอะไรประมาณเนี้ยให้ซื้อติดเอาไว้ตรงนั้นแหละค่ะเขาเรียกว่าดวงของพี่มันจะมาแบบปุบปับฉับพลันแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ต้องลองสังเกตดูนะแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าเลขที่ถูกชะตาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะบางคนมาจากความฝันบางคนอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจารย์ก็จะมีหน้าที่ได้แค่บอกว่า
ค่ะ
ในช่วงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นเองนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
จะถามว่า ว่าเกิดปีมะเสงเขาว่าปีนี้ชงก็คือว่า จะมีดวงอะไรที่มันไม่ดีไหม
โอเคถ้าถามเรื่องชงเนี่ยอาจารย์คงไม่สามารถที่จะบอกได้แต่ว่าดวงในปีนี้คร่าวๆของพี่เป็นยังไงอาจารย์จะบอกได้อย่างนั้นดีกว่าไหมคะ เพราะว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์เนี่ยความเชื่อหรือว่าความเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ในปีนี้นะคะถ้าถามเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องการชงอะไรที่ร้ายแรงนะคะบอกได้เลยว่าปีนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ปีนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องสุขภาพของพี่นะคะ
ค่ะ
เน้นๆเลยนะคะ1ระบบสายตา2ระบบประจำเดือนระบบ ภายในของผู้หญิงนะคะที่จะต้องระวังละกันเนาะแต่เรื่องอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะโอเคขอบคุณมากสวัสดีค่ะ นะคะยังมีเวลาที่จะโทรกันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 02 936 3202 และ 02 936 3203 นะคะนี่ก็ผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์มาแล้วนะคะ หลายๆที่เนี่ยก็คงยังไม่เปิดทำงานกันนะบางบริษัทเนี่ยก็จะเปิดกันอีกทีวันจันทร์เลยนะคะ ก็แล้วแต่บริษัทเนาะบางที่ก็ได้หยุดกัน5วัน7วันนะคะในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโล่งไปชั่วขณะหนึ่งนะคะแต่ว่าก็จะไปติดในสถานที่หลักๆเนาะเช่นที่เขาเล่นน้ำกันไม่ว่าจะเป็นข้าวสารสีลมอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นคนกรุงเทพ
ฮัลโหล
ก็จะมีความสุขมากในช่วงสงกรานต์นะคะสายต่อมาค่ะคุณเดือนจากลำปางสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณเดือนคะวันนี้จะสอบถามเรื่องอะไรดีคะ
เรื่องโชคลาภค่ะกับการงาน
โชคลาภเลย หวยเพิ่งออกมาเองไม่ใช่หรอ
<laughs>
<laughs> โอเคเอาเรื่องการงานก่อนนะคะคุณเดือน
ค่ะ
ใช่ปะ
ค่ะค่ะ
คุณเดือนทำงานอะไรคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านอ้าวแล้วทำงานหมายถึงยังไงพี่ก็งงๆอยู่
หมายถึงว่าจะเปิดร้านดีไหมหรือว่าจะเป็นไปเป็นน้องเพื่อนดีไหมไปเป็นลูกจ้างเขาดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอเคพี่จะเปิดร้านอะไรคะ
ขายของชำค่ะ
ขายของชำที่หมู่บ้านว่างั้นเถอะ
ที่หมู่บ้านค่ะ
โอเคพี่เดือนนะคะ1กับ2
เอาหมายเลขหนึ่งแล้วกันค่ะ
หมายเลข1นะคะดูว่าถ้าดวงเรื่องการงานของพี่มีดวงที่จะทำอะไรใหม่ๆไหมถ้ามีแล้วเราค่อยคุยกันต่อไปแต่ถ้าไม่มีเราจบเลยนะ
ค่ะ
โอเคดวงของพี่เดือนนะคะเขาเรียกว่าเรื่องงานเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นอย่างไรเนาะในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
โอเคใจมันอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอยู่แล้วล่ะค่ะพี่สองจิตสองใจ นะคะ โอเคดวงเขาบ่งบอกว่าพี่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวของพี่เองเข้าใจความหมายไหมคะ
ค่ะ
คือทำอะไรเป็นของตัวเราเองเช่นจะเปิดร้านขายของชำพี่สามารถที่จะทำได้เพราะในดวงนี้เนี่ยมันไม่เหมาะที่จะเป็นลูกน้องใคร เพราะอะไรรู้ไหมพี่ พี่ทำงานตามอารมณ์
ไม่
เข้าใจปะ
อ๋อค่ะ
อยากจะทำอยากจะเปิดก็เปิดอยากจะปิดก็ปิด หรือว่าเราจับงานหลายๆอย่างเช่นโอเคเราเป็นแม่บ้านด้วยใช่ไหมคะดูแลหลานดูแลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะทำเพื่อหารายได้เสริมเข้ามาแต่ถ้าเป็นลูกจ้างพี่อ่ะไม่ work แน่นอน เข้าใจไหมคะ
ค่ะค่ะเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงเนี่ยมีโอกาสเปิดร้านค่อนข้างเยอะมากกว่านะคะ
อ๋อค่ะ
อีกเรื่องนึงอยากจะรู้เรื่องโชคลาภใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะเสี่ยงดวงได้ให้ตามเลขเก่าแล้วซื้อกลับไปกลับมานะคะ
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าได้คำตอบและโชคดีสวัสดีค่ะ แต่ละคนเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าดวงชะตาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันในช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณคิดนะอย่างกรณีของพี่เดือนเนี่ย คิดอยากจะเป็นลูกน้องเนี่ยไพ่เขาบ่งบอกแล้วไม่เหมาะที่จะทำอะไรเป็นของตัวเราเองแล้วซึ่งเขาก็คิดอยู่เหมือนกันถ้าเขา ลงทุนหรือทำอะไรของตัวเองจะเป็นอย่างไรซึ่งได้ไพ่ค่อนข้างดีในการที่จะทำอะไรของตัวเองนะคะในดวงเนี่ยของพี่เดือนเนี่ยไม่เหมาะเลยที่จะไปเป็นลูกจ้างใครเพราะอะไรบอกไปแล้วเพราะว่าทำอะไรตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะสายต่อมาคุณจิราภาจากมหาสารคามสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าว่าอย่างไร ค่ะจะสอบถามเรื่องอะไรคะ
ค่ะจะสอบ
ปิดเสียงทีวีนะคะแล้วฟังอาจารย์จากทางโทรศัพท์นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสายหลุดนะคะ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ทีวีนะคะแล้วฟังอาจารย์จากทางโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวสัญญาณมันจะตัดอัตโนมัตินะคะ ปิดเสียงทีวีหรือยัง
ฮัลโหลค่ะ
ปิดแล้วนะปิดเสียงทีวีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคคุณจิราภาวันนี้จะสอบถามอาจารย์เรื่องอะไรคะ
เรื่อง อาชีพค่ะ
ยังไงคะ
เรื่องอาชีพค่ะ
จ้ายังไงอ่ะ
ก็คือว่า จะทำอะไรยังไงคะถึงแบบจะมีแบบ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
คือค้าขายอะค่ะ
จ้ะแล้ว
แล้วมันดูแล้วมันไม่ค่อยราบรื่นนะคะ
จ้ะก็คืออยากจะเปลี่ยนอาชีพเลยหรือว่าจะทำต่อไปจะเป็นยังไงว่างั้นเถอะ
ค่ะมันมีเออ ค่ะค่ะ
โอเคตอนนี้ขายอะไรอยู่คะ
ขายของชำนะคะแล้วก็บางทีก็ออกตลาดนัดบ้างอะค่ะ
ขายของชำ โอเคเข้าใจละก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะเปรียบเทียบอย่างนี้ละกันนะคะกับอาชีพเก่ากับอาชีพใหม่ถ้าคุณทำแบบไหนแล้วจะ
ค่ะ
work กว่ากันเข้าใจปะ
ค่ะ
คุณจิรภามีไพ่2กอง1กับ2ค่ะเลือกให้อาจารย์นิดนึงค่ะ
เอา สองแล้วกันค่ะ
2 นะคะโอเค นะคะงานที่ทำอยู่ในตอนนี้คือกิจการขายของชำซึ่งออกตลาดนัดด้วย นะคะกับอาชีพใหม่
ค่ะ
นะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค นะคะ การขายของชำเนี่ยอาจารย์ดูตรงนี้ก่อนนะคะไอ้กิจการขายของชำของคุณเนี่ยในการที่คุณวิ่งไปตลาดนัดเนี่ยหรือว่าเปิดตรงนี้ถือว่าโอเคอยู่แล้วเข้าใจปะ
แต่ว่าเวลาออกตลาดนัดคือไม่ได้เอาของชำไปออกนะคะ
การทำ ไปออกอะไรคะ
ไปขายอาหารนะคะขายอาหารแบบ เป็นพวกลาบพวกอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วยังไงคะ
ก็เลยอยากจะถามว่าถ้าอย่าง ขายแบบไปอย่างตลาดนัดนี่หรือว่าจะขายอยู่บ้าน
จะขายเฉพาะพวกลาบอะไรอย่างงี้ตามตลาดนัดอย่างเดียวเลยจะ work ไหมใช่ไหม
ค่ะค่ะ
โอเค ค่ะถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าสิ่งที่คิดไว้เนี่ยมันใช่ เข้าใจความหมายไหมคะ
หมายถึงว่า
ก็คือว่าให้ขายลาบอย่างเดียวตามตลาดนัด
ค่ะ
จะ work กว่าขายของชำ
ค่ะ
เพราะว่าการขายของชำที่อาจารย์เห็นเนี่ยก็คืองานในตอนนี้ก็คือถ้าคุณมีการ movement หมายถึงว่าการเดินทางไปไปมามาอันนี้จะดีสำหรับตัวคุณ
อ๋อค่ะ
แล้วถ้าคุณบอกว่าคุณขายลาบตามตลาดนัดเนี่ย มันเป็นการเดินทางถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าอยากจะขายลาบอย่างเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะได้ไพ่ The Sun
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็งดเกี่ยวเรื่องการขายของชำไปเลยแล้วก็มุ่งไปที่การขายตามตลาดนัดจะดีกว่า
ค่ะ
มันเขาเรียกว่าการเดินทางจะทำเงินให้คุณมากกว่าการอยู่นิ่งๆอยู่กับที่ เข้าใจไหมคะ
ค่ะค่ะ
เท่านั้นเองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ขายเนี่ยอาหารที่ขายเนี่ยก็อาจจะต้องมีการดัดแปลงหรือว่ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ
ค่ะ มันจะช่วยกันใช่ไหมคะ
เช่นขายลาบ อะไรนะจ๊ะ
มันจะช่วยเสริมรายได้อะไรขึ้นมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องมันจะดีกว่าเดิมอะค่ะก็คือต้องมีการแบบว่ามีอย่างอื่นเสริมเพิ่มเติมไปด้วยถ้าขายลาบอยู่แล้วก็อาจจะมีลาบเป็ดอะไรพวกนี้อย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
นะเขาเรียกว่าคิดอาหารที่ใช้วัตถุดิบคล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่ามันทำได้หลายอย่างมันก็จะทำให้เรามี
ค่ะ
ช่องทางการเพิ่มเงินได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะโอเคขอบคุณมากสวัสดีจ้า มีสัญญาณไหมคะมีสายไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวเรารอกันสักครู่นะคะวันนี้กรุงเทพเนี่ยฝนเริ่มมาอีกแล้วนะคะไม่รู้ว่าเทศกาลอะไรไม่รู้ว่าหน้าอะไรนะปกติเนี่ยสงกรานต์เนี่ยร้อนมากๆเลยแต่ ไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันในช่วงสงกรานต์เพราะว่าฝนตกแล้วก็มีลมแรงด้วยในช่วงเช้ามืดนะในกรุงเทพไม่ธรรมดานะคะ
ฮัลโหล
สายต่อมาค่ะคุณปียนุชจากชุมพรสวัสดีค่ะ
ค่ะหนูอยากถามว่าการตอนนี้หนูซื้อรับซื้อเศษยางอะค่ะว่ากิจการหนูจะไปได้ดีไหมคะ
จ้า เดี๋ยวนะเอาช้าๆใจเย็นๆซื้ออะไรนะคะ
ซื้อเศษยางนะคะ
สวนยาง
เศษยางเศษยาง
กรีดยางเหรอคะ
เศษยางค่ะ
ซื้ออะไรนะ
เศษยางเศษยาง
อ่าฮะอ่าฮะแล้ว ไงคะ
ซื้อเศษยางนะคะซื้อเศษยางคือเป็นก้อนนะคะพี่เขาเรียกขี้ยางอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
รับซื้อเศษยาง
จ้ะ อ๋อเศษยางอ่ะ
จ้า
แล้ว
กิจการตรงนี้ของหนูจะไปดีไหมคะ
อ่ะเพิ่งเริ่มใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็หนูทำมาเป็นปีแล้วค่ะ
โอเคในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
โอเค1กับ2ค่ะ
เอา เบอร์หนึ่งแล้วกันค่ะ
เบอร์ 1นะในการซื้อเศษยางในครั้งนี้ธุรกิจของคุณจะเป็นอย่างไรจะดีไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเค เราทำบ่อยไหมคะหรือว่า ต้องซื้อทีล็อตใหญ่
ก็ ทำมาเป็นปีแล้วอะค่ะพี่
อืม โอเค
บ่อยค่ะ
โอเคค่ะถามว่าธุรกิจในการซื้อเศษยางครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าราคาอาจจะไม่ได้อย่างที่คิดสักเท่าไหร่
ค่ะ
เข้าใจปะ
ค่ะ
คือถ้าเราซื้อมาแล้วขายไปในวันนี้กำไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าขาดทุนหรือว่าดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
นะอาจารย์แนะนำอย่างนี้นะคะอย่าเก็บไว้นานมากจนเกินไปนะไม่งั้นราคามันมีโอกาสตกได้
ค่ะ ก็หนูจะถามอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
คือหนูจะถามเกี่ยวกับหน้าที่การงานของแฟนนะคะ
จ้ะว่า
คือตอนนี้พี่เขาทำงานข้าราชการแต่ยังอยู่ในช่วงพนักงานชั่วคราว
อืม อืม
แล้วอีกนานไหมคะเขาถึงจะได้เป็นพนักงานประจำ
โอเคแฟนวันเดือนปีเกิดอะไรจ๊ะ
อะไรนะคะ
แฟนวันเดือนปีเกิดอะไร
ของหนูหรือของแฟนคะ
ของแฟนสิจ้า
คือเขาเกิดวันที่1 มกราค่ะ
1 มกราคม
จ้ะ เขาเกิดวันพฤหัสนะคะ
จ้ะ
2524อะค่ะ
2524
ค่ะ
ก็ปีหน้ามีโอกาสที่จะได้ขยับขยายอะค่ะ
ค่ะ
นะแต่ว่าอาจารย์ดูแล้วเนี่ยอาจจะต้องพึ่งใครหรือว่าเข้ามีการพูดคุยอะค่ะ คนช่วยอะคนช่วยอะ
อืมหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนที่บ้านเขาก็ไม่ได้คุยกับหนูเลย
ก็ถ้าอาจารย์ดูอย่างนี้ก็คือโอกาสเนี่ยมันมีดวงเขาเรียกว่ามีการขยับขยายถูกไหมคะ ขยับขยายจะถามว่าก็คือบอกเขานั่นแหละเขาก็น่าจะรู้ว่าคนใครคนไหนเนี่ยที่พอจะช่วยเหลือเขาได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คืออาจจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างแหละนะ
ค่ะค่ะ
จ้ะโอเคนะปีหน้ามีดวงค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากสวัสดีจ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาพบช่วงที่2กับอาจารย์กุ้งในรายการทำนายทายทักค่ะ